วันนี้ซอมบี้ก็จะมาบุกบ้านฉัน ฉันต้องสร้างบ้านรักษาความปลอดภัย ก่อนที่ซอมบี้จะมาบุกบ้านฉัน อย่างแรกฉันจะสร้างป้อมปืนก่อนเลย สิ่งที่ต้องใช้ก็คือเครื่องแจกจ่ายบล็อก เพื่อต่อเครื่องทนสัญญาณ เอาล่ะ เตรียมวางได้ จากนั้นก็ใส่ลูกไฟเข้าไปเลยให้ครบห้าอัน ทีนี้เหลืออันสุดท้ายแล้ว yes เยี่ยมไปเลย ทีนี้ฉันก็ต่อวงจรให้ให้มันต่อกับ ให้มันต่อกับปุ่มคันโยก พี่จีจะได้ยิงได้อย่างอิสระ โอเค เรามาต่อวงจรกัน เสร็จแล้วเรามาดูกันเลย ฮะ ว้าว เจ๋งสุดๆไปเลย ทีนี้ฉันก็สามารถจัดการพวกซอมบี้ได้แล้ว แต่สนามบอลเล่ฉันพัง ตอนดึกแล้วนี่ว่า ฉันต้องดูซิว่าซอมบี้มายัง โอ้ นั่นซอมบี้ ฉัน ฉันต้องวิ่ง ฉันต้องล่อซอมบี้ให้มาติดกับดักลูกไฟของฉันให้ได้ ยะ ได้เวลา ยะ โอ้ ซอมบี้ yes มันได้ผล แต่ซอมบี้มันยังไม่ตาย มันมาเป็นฝูง แย่แล้ว ยิงอีก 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 โอ้ย เจ็บ เรารีบหนีแล้ว ยิงอีก ยิงอีก โอ้ย มันมาเป็นฝูง ฉันต้องฆ่ามันแล้วเฮียฮัจจ้าฮัจจ้าฮัจจ้า ยะโอ้ย เลือดฉันใกล้ตายแล้ว ยิง โอ้ย มันมาอีกแล้ว ฉันต้องฆ่ามันให้ได้ฮัจจ้าฮัจจ้าฮัจจ้าฝูงซอมบี้หายไปหมดแล้ว แต่ฉันทำลายข้าวของหมดเลย ไม่น่าเลย บ้านข้างๆฉันก็พัง ไม่นะเพื่อนที่มีชื่อว่าไม้ บ้านของเขาพังไปแล้ว แต่ยังไงเราก็สามารถฆ่าซอมบี้ได้ เย้